ชีวิตเราที่ดูติดลบในช่วงนี้ ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี และไม่ใช่เพราะเราพยายามน้อยไป แต่เป็นเพราะเรายอมให้พลังงานของคนบางคน เข้ามาดึงจิตใจเราตกไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ตัว อาจเป็นคำพูดเล็กๆ ที่เขาเอ่ยขึ้นมาเหมือนไม่ได้คิดอะไร แต่เรากลับต้องกลับมาคิดทั้งคืน อาจเป็นสีหน้าเฉยชาหรือการกระทำบางอย่างที่ทำให้เราต้องรู้สึกผิด โดยไม่จำเป็นต้องผิดจริง หรืออาจเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราต้องคอยกังวล คอยกลัว คอยระแวง จนใจเราหนักเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตัวเองเดินอยู่ในเมืองใหญ่ ฝนกำลังจะตก ท้องฟ้าหม่นลงเรื่อยๆ เราพยายามจะรีบไปข้างหน้า แต่มีบางอย่างดึงขาเราไว้ มันไม่ใช่พายุ ไม่ใช่ลมแรง มันคือคนบางคนที่ยืนอยู่ข้างๆ และส่งพลังบางอย่างให้เรารู้สึกว่า ชีวิตมันหนักขึ้น โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร นี่แหละค่ะ คือพลังงานด้านลบของมนุษย์ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนไว้ในหลายพระสูตรว่า คบคนพาล พาตนให้เศร้าหมอง ไม่ใช่เพราะคนพาลจะทำร้ายเราเสมอไป แต่เพราะเขาจะทำให้จิตเราเศร้าหมองด้วยการอยู่เฉยๆนั่นเอง ในวันนี้เราจะมาพูดถึง เจ็ด ลักษณะคนที่มีพลังงานด้านลบ ที่ทำให้ชีวิตเราติดลบไปด้วยแบบเงียบๆ และหลายครั้งเราก็รักเขา เราก็ผูกพันกับเขา เราก็ไม่อยากปล่อยมือเขา แต่ยิ่งอยู่ชีวิตยิ่งถอยหลัง ก่อนจะไปถึงตอนนั้น อยากชวนหายใจลึกๆสักครั้งค่ะ เหมือนเพื่อนที่นั่งลงข้างๆ แล้วพูดเบาๆว่า เรามาค่อยๆดูกันนะ ว่าความเหนื่อยที่เราแบกอยู่ มาจากตัวเราจริงๆ หรือมาจากใครบางคนกันแน่ ตอนที่หนึ่ง เราจะเริ่มจากการมองเห็นภาพรวมของพลังงานลบที่อาจซ่อนอยู่ในคนรอบตัว หรือบางทีอาจซ่อนอยู่ในตัวเราด้วยโดยไม่รู้ตัว บางคนไม่ได้ตั้งใจทำร้ายกัน แต่พลังงานที่เขาพกมา ก็ทำให้บ้านทั้งหลังมืดลงได้ ลองนึกถึงห้องดึงที่มีแสงสว่างพอดี แค่มีคนเปิดหน้าต่างเพราะเขาต้องการอากาศ แต่ลมก็พัดเอาฝุ่นเข้ามาเต็มห้อง คนที่เปิดหน้าต่างอาจรู้สึกดี แต่เราที่อยู่ในห้องต้องเป็นคนเก็บกวาด นี่คือภาพของพลังงานลบที่ไม่จำเป็นต้องมีเจตนาร้าย แต่ก็ยังสร้างผลลบได้เหมือนกัน ลักษณะพลังงานลบข้อแรก คือ หนึ่ง คนที่พูดในเชิงดูถูกเสมอ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือในรูปแบบของคำล้อคำเหน็บ เขาจะพูดเหมือนเล่น พูดเหมือนสนุก แต่คำพูดนั้นเข้าไปฝังในใจเราเหมือนเมล็ดไม้อันแหลมคม เขาอาจพูดว่า อ๋อ เธอนี่ก็แค่นี้แหละ จะหวังอะไรสูงๆไปทำไม คิดมากไปเองหรือเปล่า ไม่มีใครสนใจเธอขนาดนั้นหรอก พยายามเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม อยู่เฉยๆเถอะ คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่คำแนะนำ แต่มันคือการดึงเราลง เป็นพลังงานลบที่ทำให้ความมั่นใจผุกร่อนอย่างช้าๆ เหมือนสนิมที่เกาะเหล็ก ไม่เจ็บทันที แต่พอรู้ตัวอีกทีก็เสียหายไปครึ่งแล้ว ลักษณะที่สองคือ คนที่เป็นก้อนเมฆหม่นของทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเรื่องจะดีแค่ไหน เขาก็จะหามุมให้ตัวเองทุกข์ หรือให้คนอื่นกังวล เราบอกว่าได้งานใหม่ เขาจะตอบว่า ระวังนะ งานแบบนี้เขาไล่ออกง่าย เราบอกว่ามีแฟนใหม่ เขาจะตอบว่า ดีใจด้วย แต่ระวังผิดหวังนะ คนสมัยนี้ไว้ใจยาก เขาไม่ได้อิจฉาเราเสมอไป แต่พลังงานของเขาคือความกลัว ความกังวล ความคาดหวังร้าย และเขาปล่อยพลังนั้นออกมาเหมือนควันดำจากปล่องโรงงาน เราไม่ได้เป็นคนปล่อยควัน แต่เราต้องสูดควันเข้าไปเต็มๆ ลักษณะที่สามคือ คนที่ชอบโทษคนอื่นเสมอ เวลาเกิดปัญหา เขาจะหาคนผิด ไม่เคยมองตัวเอง ไม่เคยรับผิดชอบพลังงานของตัวเอง คนแบบนี้อยู่ใกล้แล้วเราเหนื่อยค่ะ เพราะเขาจะโยนความผิด โยนความรับผิดชอบ โยนความหนักใจมาให้เรา เหมือนคนที่ไม่ยอมถือของเองแม้แต่นิดเดียว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงสามลักษณะแรกจากเจ็ดที่พลังงานของเขาสามารถทำให้ชีวิตเราติดลบได้อย่างง่ายๆ และหลายครั้งเราไม่เคยรู้ตัวเลยว่ากำลังดูดพลังชีวิตไปเงียบๆ ตอนต่อไป เราจะลงลึกถึงลักษณะอีกสี่ข้อที่เหลือ พร้อมตัวอย่างจริงที่ฟังแล้วคุณอาจสะดุ้ง เพราะมันเหมือนกำลังเล่าเรื่องของใครบางคนที่คุณรู้จัก หรืออาจเป็นตัวคุณเองก็ได้ หลังจากที่เราได้รู้จักลักษณะพลังงานลบสามข้อแรกแล้ว ตอนนี้อยากชวนคุณค่อยๆก้าวลึกเข้าไปอีกหน่อย ไปดูตัวอย่างจริง หรืออาจเป็นเรื่องที่คุณเคยประสบมาก่อน เพราะบางทีเราไม่ได้เห็นชัดตอนอยู่ในเหตุการณ์ แต่พอถูกเล่าออกมาเป็นเรื่องของคนอื่น จู่ๆใจก็สะดุ้งขึ้นมาเงียบๆว่า นี่มันเรื่องของเราเลยนี่นา พลังงานลบข้อที่สี่คือ สี่ คนที่ชอบแข่งขันกับทุกสิ่ง แม้แต่ความสุขของเรา คนประเภทนี้ไม่ใช่คนทะเยอทะยาน แต่เป็นคนที่ต้องเหนือกว่าเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องดีแค่ไหน เขาจะหาเรื่องมาให้รู้สึกว่า สิ่งที่คุณได้มันไม่พอหรอก ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ตอนเรียนหนังสือเราสนิทกันมาก แต่ทุกครั้งที่ฉันได้คะแนนดี เธอจะไม่เคยยินดีด้วยจริงๆ เธอมักพูดเสียงเบาๆว่า คะแนนเยอะก็จริง แต่บางข้อเธอยังตอบผิดนะ หรือดีแล้ว แต่ฉันว่าจะมีคนได้มากกว่าเธอแน่เลย ตอนนั้นเรายังเด็ก คิดว่าเธอแค่พูดเล่น แต่พอโตขึ้น เราเริ่มเข้าใจว่า บางคนไม่ใช่ดีใจกับเราไม่ได้ แต่เขาจะรู้สึกว่าตัวเองถูกลดค่าทันที ถ้าเราไปได้ดี นี่คือพลังงานลบแบบที่ทำร้ายเราเงียบๆ เขาไม่เคยชม ไม่เคยสนับสนุน ไม่เคยช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ แต่จะตอกย้ำว่าเรายังไม่พอ จนความมั่นใจแห้งกรอบเหมือนใบไม้ตากแดด ลักษณะที่ห้าคือ ห้า คนที่ใช้ความสงสารเป็นเครื่องมือคุมความสัมพันธ์ คนแบบนี้ดูเหมือนน่าสงสาร ดูเหมือนต้องการการช่วยเหลือ แต่พอเราเข้าไปช่วย เรากลับถูกดูดพลังไปเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น เพื่อนที่ชอบบอกว่า ถ้าเธอไม่มาคุยกับฉัน ฉันอยู่ไม่ได้เลยนะ หรือ ฉันไม่มีใครเลย เธอต้องอยู่กับฉันนะ เขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำ ไม่ต้องการแก้ปัญหา เขาต้องการความสนใจและการยึดโยง จนหลายครั้งทำให้เราเหนื่อยเกินความจำเป็น คนแบบนี้จะทำให้เราไม่เป็นอิสระ เพราะเขาจะผูกเราไว้ด้วยความสงสาร ไม่ใช่ความรัก และไม่ใช่ความหวังดีเลยด้วยซ้ำ ลักษณะที่หกคือ หก คนที่มีความคิดด้านลบต่อเรื่องดีๆเสมอ ลองนึกถึงคนที่เมื่อเราบอกว่า ฉันอยากเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ เขาจะตอบทันทีว่า เศรษฐกิจแบบนี้เธอต้องเจ๊งแน่ๆ หรือถ้าบอกว่า ฉันอยากเริ่มออกกำลังกายดูแลตัวเอง เขาจะบอกว่า ไม่เกินสองอาทิตย์ก็เลิกแล้วล่ะ เขาไม่เชื่อในตัวเรา ไม่เชื่อในสิ่งดีๆที่โลกนี้มี ไม่เชื่อแม้กระทั่งความเป็นไปได้ พลังงานลักษณะนี้อันตรายมาก เพราะมันทำให้เราสงสัยตัวเอง ลดทอนความกล้าหาญของเราแบบเงียบๆ และที่สำคัญ ทำให้ใจเราหม่นลงโดยไม่รู้ตัวเลย ลักษณะที่เจ็ดคือ เจ็ด คนที่อยู่ใกล้แล้วจิตใจเราหนักโดยไม่มีเหตุผล นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนชัดที่สุดในหลายพระธรรมเทศนา เกี่ยวกับกัลยาณมิตร พระองค์ตรัสว่า การคบหาคนดีเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะคนบางคนไม่จำเป็นต้องพูดอะไร แต่พลังงานของเขาทำให้เราหนัก เหมือนอากาศที่ขุ่นมัวในห้อง ทั้งๆที่ไม่มีควัน แต่เราหายใจไม่เต็มปอด ฉันมีประสบการณ์กับคนหนึ่งค่ะ เขาพูดดี วางตัวดี ไม่เคยว่าร้ายใคร แต่ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองต้องระวัง ต้องเกรง ต้องกลัวว่าจะทำอะไรผิด ทั้งที่เขาไม่เคยว่าอะไรเราเลยด้วยซ้ำ จนวันหนึ่ง เพื่อนอีกคนพูดว่า เธอรู้ไหม เขาแบกความกังวลของตัวเองไว้หนักมาก พลังนั้นมันแผ่มาหาเธอไง เธอเลยรู้สึกหนักไปด้วย ฉันถึงได้เข้าใจว่าพลังงานลบไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือสิ่งที่อยู่ในใจคน และซึมเข้ามาในใจเรา โดยไม่ต้องมีคำพูดสักคำเดียวเลย เมื่อเรารู้แล้วว่าพลังงานแบบไหนที่ทำให้ชีวิตเราติดลบ คำถามสำคัญที่สุดคือ แล้วเราจะปกป้องตัวเองอย่างไร โดยไม่ต้องเกลียดใคร พระพุทธเจ้าสอนวิธีไว้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง คือการกลับมารู้จิตตัวเอง รู้ว่าขณะนี้จิตเราหนักหรือเบา อึดอัดหรือปล่อยวาง ถูกดึงลงหรือกำลังยืนมั่นคงอยู่ ความจริงคือเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่เราสามารถเลือกสิ่งที่ยอมให้เข้ามาในใจได้เสมอ ถ้าใครสักคนทำให้ชีวิตเราสว่างขึ้น ให้เราเบาขึ้น ให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น นั่นคือกัลยาณมิตร ควรเก็บไว้ให้ดี แต่ถ้าใครสักคนทำให้เราเหนื่อย หม่น กังวล หรือหมดเรี่ยวแรง ต่อให้เราไม่ได้เกลียดเขา ก็ต้องยอมถอยออกมาให้พอดี การถอยออกมาไม่ใช่การหนี แต่คือการรู้จักรักษาใจ เพราะใจคนเรามีพื้นที่จำกัด ถ้าเราให้คนผิดเข้ามาเยอะเกินไป ก็จะไม่มีที่เหลือสำหรับความสุขเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ถูกหมู่แห่งอาสวะกดทับ ย่อมเศร้าหมอง อาสวะไม่ได้หมายถึงบาปหนัก แต่หมายถึงสิ่งที่ทำให้ใจขุ่น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดใคร ความคิดใคร หรือพลังงานของใครก็ตาม ดังนั้นการรักษาใจไม่ใช่การทำบุญที่วัดอย่างเดียว แต่คือการเลือกสิ่งแวดล้อมที่ไม่ทำให้เราตกต่ำ บางครั้งการเลือกอยู่เงียบๆคนเดียว มีประโยชน์มากกว่าการอยู่ท่ามกลางคนที่ทำให้ความสุขเราค่อยๆหายไป ให้จำไว้นะคะ พลังงานดีๆไม่ได้หายาก แต่ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน เมื่อใจเราใส ใจเรานิ่ง ใจเราอ่อนโยน พลังงานที่ดีจะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาเอง ไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำ เราจึงต้องสร้างพลังงานที่ดีจากภายใน เพราะเมื่อเรามั่นคงพอ พลังงานลบของใครก็ไม่สามารถทำให้ชีวิตเราติดลบได้อีกต่อไป ก่อนจะจบเรื่องวันนี้ อยากชวนคุณหลับตาสักครู่ นึกถึงคนหนึ่งคน ที่อยู่ใกล้แล้วทำให้ใจคุณเบา ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ไม่ต้องทำให้ใครประทับใจ ไม่ต้องพยายามเป็นใคร แค่เป็นตัวเองก็พอ แล้วนึกถึงอีกคนที่อยู่ใกล้แล้วใจคุณหนัก กลัว เกรง หรือหมดแรง พลังงานไหนที่คุณอยากพาต่อไปในชีวิต คำถามนี้ไม่มีใครตอบแทนคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง จำไว้นะคะ การรักตัวเองไม่ใช่การตามใจตัวเอง แต่คือการเลือกสิ่งที่ไม่ทำร้ายหัวใจตัวเอง ถ้าวันหนึ่งคุณตัดสินใจถอยห่างจากบางคน ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะคุณไม่ได้ทิ้งเขา คุณแค่กลับมาหาตัวเองเท่านั้น และเมื่อตัวคุณแข็งแรงพอ คุณอาจกลับไปช่วยเขาได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ตอนนี้ขอให้คุณเริ่มจากการปกป้องพลังงานในใจของคุณก่อน เพราะชีวิตเรามีคุณค่าเกินกว่าจะปล่อยให้ใครเข้ามาดึงลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า หวังว่าพลังงานดีๆ จากบทสนทนานี้จะตามคุณไปทั้งวัน และขอให้คุณเจอแต่คนที่ทำให้ชีวิตเบาขึ้น สว่างขึ้น และมีความหมายมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ